ฮามาต้าแตกกอไหมนะครับ หลายๆ คนสอบถามมาว่าถั่วฮามาต้าแตกกอไหมนะครับ ถั่วฮามาต้านะครับ เบื้องต้นเนี่ยจะไม่แตกกอนะครับ แต่ว่าจะรากเลื้อยนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดู นี่นะครับนี่คือลักษณะของการรากเลื้อยของถั่วฮามาต้านะครับ นี่นะครับ นี่เขาจะมีต้นเดียวนะครับ เขาจะมีต้นเดียวแล้วเขาจะแตกกิ่งก้านสาขาออกไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะลามไปทั่วพื้นที่เลยนะครับ ถ้าสมมติว่าเราไม่ตัดเนี่ยถั่วฮามาต้าเนี่ยก็จะลามไปเรื่อยๆนะครับ ลามไปแล้วก็รากมันอาจจะเกิดตามข้อตามตามันอย่างนี้ก็เป็นการขยายพันธุ์อีกแบบหนึ่งได้นะครับ นี่นะครับคือลักษณะของถั่วฮามาต้า นี่นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราตัดไปเนี่ยกินได้ทั้งหมดนะครับ อย่างนี้คือกินได้ทั้งหมดกำลังอ่อนกำลังดีเลยนะครับ ถั่วฮามาต้านะครับ ลักษณะก็คือเป็นต้นเดียวนะครับ แต่ว่าแตกกิ่งก้านสาขาลามออกไปตามดินต่างๆนะครับ ก็จะไม่ได้แบบ แตกกอ ถ้าแตกกอก็คือเป็นทรงพุ่มเหมือนตระกูลกินนีตระกูลอัตตัมตระกูลลูซี่มูราโต้พวกนั้นนะครับนั่นเขาเรียกว่าแตกกอนะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือ แตกกิ่งก้านสาขาออกไปเรื่อยๆนะครับ ทนทานนะครับถั่วฮามาต้านะครับผม นี่นะครับดูลักษณะเลยนะครับ โปรตีนสูงนะครับ โปรตีนสูงอายุการเก็บเกี่ยวยาวนานนะครับ ถั่วฮามาต้าเนาะนะครับ